สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตมาตอบคำถามนี้นะครับ คดีบัตรเครดิตไปทำยอมที่ศาลแล้วจะนับอายุความยังไงนะฮะแล้วจะมีคำบังคับส่งมาที่บ้าน อีกไหมคะนะครับนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องนะฮะมาทำความรู้จักกับคำว่าคำบังคับก่อนคำบังคับคืออะไรคำบังคับก็คือเป็นคำสั่งศาลนะครับ ส่งมาให้คุณเนี่ยนะฮะจำเลยเนี่ยปฏิบัติตามชำระหนี้ตามคำพิพากษานะครับ อันนี้เรียกว่าคำบังคับนะครับ ในกรณีที่คุณนะฮะไปศาลไปทำยอมในศาลเขาเรียกว่าทำสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลและศาลท่านก็พิพากษา อันนี้หมายถึงว่าคุณได้รับทราบคำสั่งคำพิพากษาไปแล้วนะครับ อันนี้จะไม่มีคำบังคับ ส่งมาให้คุณที่บ้านอีกนะครับนะฮะ ประเด็นที่สองนะครับที่ถามมาก็คือว่า อายุความกี่ปีนะครับ อายุความของสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลเนี่ย ก็นับจากวันที่คุณผิดนัดชำระนะฮะผิดงวดใดงวดหนึ่ง เจ้าหนี้หรือโจทก์เนี่ยเขาก็สามารถบังคับคดีคุณได้เลยนะครับนะฮะทำสัญญายอมในศาลมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับนะฮะข้อดีอาจจะยืดเวลานะครับในการในการที่คุณจะใช้เวลาตรงนี้ไปหาเงินมาผ่อนจ่ายอาจจะหาได้นะครับนะฮะข้อเสียก็คือคุณผิดสัญญาแม้แต่งวดเดียวนะครับ วันเดียวช้าวันเดียวเนี่ยจ่ายช้าแค่วันเดียวเนี่ย เจ้าหนี้เขาก็สามารถบังคับคดียึดทรัพย์คุณได้ทันทีนะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ